อนุวงศ์ยามแลงนะครับ หลังจากฝนตกนะครับ อากาศเย็นสบาย อากาศเย็นๆนะครับ แถวโรงหมอนะครับ โรงพยาบาล โอ้ สั่งตึกใหม่ที่เล็ก
มาดูในใหญ่ที่
โอ้ โรงหมอใหญ่และตึกใหม่นะครับ โอ้โห เขาท่านี่ ได้รับการช่วยเหลือจากเวียดนามแน่นอนนะครับ แบบเนี้ย เห็นป้ายบอกอยู่ แม่นบอก โรงแรมก็เยอะนะครับ ทุกวันนี้ อ้าว รถจากลม
ตลาด ทางเข้าตลาด
ตลาดซ้ายมือนี่คือตลาดนะครับ แต่เราจะขี่รถเลาะ
ไปไปมันเป็นเส้นนี้ไปฮอดหอรับวงเหรอ
เออเราไปพูดแล้วก็วนกลับมา วนไปทางอันนี่นะทางน้ำจังนี่แหละไอ้น้ำจ้านี่แหละเออ ไปทางพูดแล้ววนมานี่นะ ทางหลักเมืองนะครับ โอ้อากาศเย็นสบายเลย <laughs> มางวดนี้นี่สร้างโอ้กำลังสร้างนั่นสร้างนี่เยอะเลยนะครับในตึกรามบ้านช่องขึ้นเต็มเลยครับ โอ้ นี่กำซ้ายกำขวานะฮะเต็มเลยตรงหอหลักเมืองเนี่ย เราสร้างตึกสร้างร้านค้าใหม่นะครับ มา พอได้ฝั่งนี้ก็มี <laughs> เออ บรรยากาศยามแลงๆนะครับเมืองอะนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์นะครับเมืองเอกของไซสมบูรณ์
แต่ไปทัวร์บ่สิ
เออ
ค้านดีดิ แต่สาขาเนี่ยใส่ใส่
อันนี้ก็
แต่สาขาได้ดีเลย
เออแหละ
ติงไม่ใช่
บรรยากาศยามแลงๆนะครับ <laughs> เดินจะเซ ปัจจุบันเมืองมัน พัฒนาไปไกลเลยนะครับเนี่ย ขยายตัวมากเลยนะฮะ อาคารร้านค้าผู้คนนะครับ เยอะเลยนะฮะ ในปัจจุบันนี้นะครับ ฝนเพิ่งตก อากาศเลยดีเลยนะฮะแล้วก็น้ำไหล น้ำขุ่นแล้วนะครับ สายน้ำจ้าสายน้ำจั้งโอ้ปวดปวดตับหน่อยอยู่นะครับจะบอกให้นะฮะ ป้ายนี้มีทั้งน้ำมีทั้งน้ำจ้าน้ำจั้งนะครับ อ่ะ เอาไงก็เอาครับ ข้างบน ภูเบี้ยนี้เหมือนจะฝนคลุมนะครับ บรรยากาศยามแลงๆนะครับ ก็คนก็เดินไปตลาด ไปหาซื้อของกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เฟอร์ บรรยากาศยามแรงๆนะครับ ริมน้ำจ้านะครับ โอ้อากาศเย็นสบายเลยนะครับเนี่ย
ควาย
<laughs> ควาย
ควายสองตัว เงี้ยเดี๋ยวมือแรงนี่
โอ้ฝนตกจนเขียวเนาะแถวนี้เนาะ บรรยากาศดีเลยนะครับเนี่ย เขาไถนาแล้ว
ถ่ายรูป ถ่ายรูปแถวนี้
รู้สึกว่ามันสิสะอาดขึ้นนะ แม่นบ่
บอกว่าน้ำหลายข้างหลายเลยเนาะ
เออรู้สึกมันจะสะอาดขึ้นนะครับ
ล้างล้างน้ำ
เออ
ต้องล้าง
บรรยากาศยามแรงๆนะครับ เมืองอะนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์
นี่รถเวียงมา ก็มาหอดส่งคน
โอ้นี่ตกกล้าแล้ว คือตกกล้าไว้เถอะวะ <laughs> หอมกิน
มันเป็นเขตลาว
เออ
เขาปลูกกันให้มันสุกข้างนอกมันสุกก่อน
เออ อันนี้ก็เฮือนใหม่นะครับ ยังสร้างไม่เสร็จ
โดย
ไปอีกเด้อ
ไม่หรอกนะ
โอ้สร้างอย่างหลายอย่างเนาะ โอ้นะ เขาสร้างยังไงห้องแฮมบ่
ตำรวจ
อ๋อของตำรวจนะครับ หน่วยงานรัฐนะครับ
ที่ทำการของตำรวจ แดน
เออ โอ้อากาศดีๆนะครับเหมาะสำหรับการขี่รถจักรเล่นจริงๆนะครับ พอมาคราวนี้ก็ บ้านเรือนผู้คนหนาแน่นนะครับ แป๊บๆนะครับไซสมบูรณ์ โน่นนะยอดภูเบี้ย สายหมอกคลอนะครับ คือบังเอิญมาเจอสาวน้อยม้งสามสาว บ้านภูหัวช้างนะครับ เมืองอะนุวงนะครับ ก็เลยจับมาสัมภาษณ์จับเข้ากล้องเลย แล้วสาวๆเพื่อนก็ใจดีให้ <laughs> ยินดีให้ถ่ายนะครับ แล้วก็เลยให้แนะนำตัวก่อน ชื่ออะไรครับ
สบายดีน้องชื่อนำสุนีว่าง
อืม เป็นสาวม้งเนาะสุนีวางเนาะได้จักปีแล้ว
โดย สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีนะก็อยู่มหกเนาะ
โดย
อยู่มหกมศไซสมบูรณ์ แล้วคนนี้เด้
ชื่อหลีโล
ลีลอ
โดย
กะมหกคือเดียว
แม่น
อันนี้อยู่บ้านผาสงบ
โดย
บ่แม่นผู้บ่แม่นสาวภูหัวช้างเนาะ
บ่
เออแต่ว่าอยู่ใกล้ๆกันเนาะ
แม่น
ทั้งสามสาวนี่เป็นสาวม้งกะอยู่มหก
หกสาม
หกทับสามนี่เด้สุนี่เด้
อยู่หกหกกับสี่
หกทับสี่อยู่ติดติดๆกัน <laughs> เอออันนี้เด้ คนนี้เด้ ชื่อหยังอะลูก
ชื่อไหมบี
ฮะ
ไหมบี
ไมบีเออกะอายุสิบหกคือเดียวบ่
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดแล้ว
โดย
<laughs> อันอยู่มหกคือเดียวเนาะ
แม่น
สาวบ้านภูหัวช้างเนาะ
โดยแม่น
เออ อ่ะ ซองลุงนี่มีอันคนคนม้งทั่วโลกเบิ่งนะกะพวกน้องนี่ก็เป็น พวกหลานนี่ก็เป็นอันตัวแทนม้งอยู่ไซสมบูรณ์ กะ เว้าซักชวนทักทายคนม้งทั่วโลกเนี่ยแล้วก็ให้คนทั่ว
เป็นภาษาม้ง
คนม้งนี่เป็นภาษาม้งให้ให้คนม้งนี่เขามาเที่ยวบ้านเฮาเนาะอ่ะเว้าดู
Nó xong à có lúc bê hu cũng bê hu su su nia mong cầu xa xong à nó nó chào เมืองอะนุวงศ์แขวนแขวนไซสมบูรณ์ยอลองเงามันวัวสร้างอ่ะยอเตรียม นึ่งตื่นเตาโตว่า ว่าชีเป็นนอเรากู้ตัวเตาเฮียเป็นนออากากูยงเฮีย หนึ่งกูมาเชาชาวชีนองเตาสุลี ภูเขาล้นหนูก็ยงก็หนูมั่วหน่อยงก็เฮียอ่ะก็ยงหนูมั่วหัวหนูมั่วหัวจอยงเฮียยาลีสุลีวันนั้นเขียวได้เนาะตัวชีเตาอ่ะ
อืมอ่ะ อ่ะมามามา
Nhớ rồi cụ luôn bê khu liang có muốn là tụi dân có muốn sẽ dùng buồn nó giờ nó từ đâu tôi xì ra sẽ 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 dùng buồn nó là cái tôi à vậy ta đừng muốn thằng tao khỏi chầu xì à chỉ nó bay là phủa luôn này ta tao ở trong cao nhỏ ở chúa ở trong cao ca ở trong cao hè giờ đến từ tao tôi là tôi lại mà.
อืมอ่ะสาวน้อย
Nhớ xong à, để nó cũng do mình đi mua cậu cho xong, mua cậu xa xong, <laughs> nhớ theo xây dựng buồn nó, giờ lên từ tôi là có tôi xin là nó tao để nó cũng mà nên tao khỏi chơi cái gì, yeah.
เออลูกเอกก็ขอบใจหลานสามคนหลายๆเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วกับเขาก็เป็นเพื่อนกับหลานฮักผมนะครับอาริสาเนี่ยคุยไปคุยมาก็ก็เป็นเพื่อนกันหมดเลย
โดย
ต้องห้องเดียวกันบหกทับสามนะ
บ่อ่ะ
บอก
อาริสาอยู่ห้องไหน
สายอยู่หอ ทางนึง
หกทับหนึ่งเนาะเอออันนี้หกทับสามหกทับสี่แล้วลูกเด้ หกทับใด หกทับสามคือเดียวอืมอ่ะแล้วขอขอบใจหลานทั้งสามคนหลายๆเด้อ
เลยขอบใจ
โดยเข้าใจ
ก็ ตรงนี้เป็นเหมือนกับเป็นสวนสาธารณะนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับของคนเมืองอนุวงศ์นะครับ บางทีก็มาเดินเล่นก็จะเจอสาวๆมา <laughs> มานั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อากาศดีนะครับช่วงเวลานี้นะครับ สรุปไม่ใช่น้ำจ้านะครับตอนนี้น้ำจั่งนะครับ ก็ให้ชัดเจนนะครับเพราะว่าตามป้ายนะครับขัวน้ำจั่งนะครับ ดังนั้นไม่ต้องเถียงกันแล้วครับ <laughs> มาลาวนี่ปวดหัวปวดตับอยู่นะครับ เราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เฮือนพักเยอะนะครับที่ไซสมบูรณ์ที่อนุวงศ์นี้นะครับ นี่ก็เฮือนพักแดนหนาวนะครับ เฮือนพักใหม่ๆเยอะนะครับกลางทุ่งนานะครับ ก็บ่าวสาวก็มา เล่นกันมา จีบกันนั่นแหละครับตามภาษาหนุ่มสาวนะครับ อากาศเย็นๆอากาศดีนะครับ เจอสาวมงสาวน้อยมงก็จับเข้ากล้องลุงเอกซะเลย <laughs> เจรจาความเมืองง่ายครับเพราะว่าเป็นเพื่อนของหลานฮักนะครับ
หนึ่ง ร้านไปรุ่นที่เขานั่ง ตับ ตำแซ่บอยู่นี่นะ
ก็
ตำไม่อย่างก็ได้เดี๋ยวเบิ่งตำซวยเขาจะบ่ไปใส่ละแซ่บ
โอ้เดี๋ยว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  งัวมงนะครับวัวชนนะครับวัวชนโอ้ อันนี้เขตบ้านภูหัวช้างนะครับ นี่ห้านผู้สาวงาม ผู้สาวขายเลขงาม อื่น บรรยากาศยามแรงๆโอ้อากาศดีมากๆเลยครับ ใจเอ <laughs> สาวน้อย
เด็กมันจะกินร้านนี้เลย
เออหาได้ก็หาเอารถ
จะกินร้านนี้ ไม่นะ
ก็เลือกเอาจะกินห้างใดก็เลือกเอา คึกคักขึ้นเยอะนะครับตอนนี้นะฮะร้านค้าเขามาเปิดเขากำลังสร้างก่อสร้างโรงแรมร้านค้านะครับ เดี๋ยวหาข้าวแลงกินก่อนครับ เดี๋ยวแวะมากินข้าวแลงกันนะครับ แต่ก่อนร้านนี้เป็นร้านงัวปิ่นนะครับแต่ตอนนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นเลิกปิ่นงัวละ <laughs> กินลาบกัน ตอนนี้ ฟ้ามันโกรธอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าพ่อคน คนชั่วคนเลวมาหรือเปล่าเลยมันฟ้าร้องโคมคามโคมคามเนี่ยกิน ลาบไซสมบูรณ์นะครับแล้วก็แกงนะครับกับน้องๆนะครับ โอเค
เรือลาบมันคือดำ
ฟ้ามืดเลยนะครับฝนตกดีมากเลยที่ไซสมบูรณ์นะครับอากาศดีอากาศหนาวเลยนะครับ สุดยอดเลยครับ ได้ใจจริงๆเลย